นุ้ยไม่เห็น
มาทำอะไรครับ
มาขายหนังสือค่ะ ติดสติกเกอร์ขายหนังสือนะคะ
อันนี้ 15 บาทค่ะ
ไหนเล่มไหนเล่มไหน
พี่นุ้ยอันนี้15 บาทร่างกายของคนเรามีอันสึกหรอ15 บาทนะ
จ้า
ไม่เอาพี่นินจาก็ติดไปดิ
นี่เขียน 15ก่อน
พี่จะพูดนะมันเล็บเนี่ย
ตอนนี้กำลัง
เคเดี๋ยวรถมากรุณาอย่าเอาไปเยอะนะคะรถเก๋งฉันจะโยดค่ะ
15 บาท
หยอดเป็นยังไงคะ
มันจะ เตยโต๊ะเยอะค่ะอย่าค่ะ
มันจะยก
อ๋อแอนอยู่วันนี้แหละ
รถมันจะยอน
50 บาทใช่
ใช่ อย่าไปเยอะสิโกงรถฉันรถฉัน
เตรียมหนังสือครับเตรียมหนังสือกันอยู่
อย่าขนไปเยอะพี่ปุ๊กพอแล้วรถมันบรรทุกไม่ไหว
เยอะเลยนะครับหนังสือ
เอาหรือไม่เอา
อะไร
เล่ม40เบาแล้วคะ
40เอามีกี่เล่ม
เนี่ยมันมีไลออนคิงบอกว่าไลออนคิงตัวแต่นี่อันนี้นี่ค่ะอันนี้เป็น
เนี่ยฮะหนังสือที่เราเตรียมไปขาย
ไลออนคิงนี่ไม่ใช่เอาคืนไป เอาเก็บเอาเก็บ
งานรื่นเริง
มันมีหลายเล่มอยู่
ฤดูหนาวและงานกาชาดจังหวัด lampang
เนี่ยน่าจะ40ใช่ไหม
อาจารย์ธวัชชัยกำลังเลือกหนังสืออยู่ครับ
มันมีหลายอัน สิริพรกำลังจัดหนังสืออยู่ค่ะ
เลือกหนังสือไปทำอะไรครับเนี่ย หนังสือดีๆ
หนังสือดีๆเอาไปให้ของขวัญสวัสดีปีใหม่
ใช่แล้วครับ
คุณผู้กำลังเลือกหนังสืออยู่หนังสือดีครับ
เรียบร้อยหรือยังคนแก่ทั้งหลาย
กำลังจะ
Success Built to Last
เดี๋ยวจะไปหาดรร้านแกไปหวัดดีปีใหม่แกครับ
สร้างความสำเร็จยิ่งยง เอาหนังสือไปสวัสดีปีใหม่
ครับ
แอนเจ้าชายอสูร
แกเป็นคนบอกเองครับ ให้หนังสือเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
เจ้าชายอสูรอยู่บน
อย่าลืมบอกอาจารย์บุรินทร์สวัสดีปีใหม่ด้วย
ครับ
ฝากแปะมาด้วย นะครับหนังสือเยอะเลยหนังสือดีๆนะครับผมซื้อไปหลายเล่มแล้วมีโอกาสจะไปซื้ออีกนะครับส่วนนี้ก็เป็นทีมงานนะฮะทีมงานแปะหนังสือนะครับ
อันนี้15 บาทค่ะ
ไหน15 บาท
อันนี้15 บาท
โอ้โหถูกมากนะครับ
อันนี้ 15 บาทฟุตบอลค่ะให้แบบปังปอนหนึ่งเล่มนะคะ
ไม่น่าเชื่อเลย ฟุตบอลนะฮะ ท่านใดสนใจก็มาเหมา
เนี่ยมันมาอยู่ใน 15 บาท
15 บาท
เขียนอันนี้ก็
เขียน
อันนี้10นั่นก็15 บาท
ถ้าใคร
อันนี้ใหญ่ปะ
อาทิตย์หน้าวันเด็กแล้ว
กระดาษสติ๊กเกอร์ไปไหนแล้วเนี่ย
อุ้ย
หมดแล้วเหรอ
ชนเสาฮะ
กระดาษสติ๊กเกอร์เนี่ยบริจาควันเด็กอ่ะ
ครับ
หนูสองคนค่ะบริจาค เนี่ยเนนเล่มละ10 บาท10 บาท20 บาทเนี่ย
10 บาทก็กองนี้
เนี่ย
10 บาทกองนี้
แต่พวกนี้เขาซื้อกันเยอะแล้ว มีตัวเองจะไม่ซื้อ เขาซื้อหมดไปเป็น100 200แล้ว
ที่บ้านผมหลายเล่มเลย
หมดแล้ว
มีทีมงานครับทีมงานมีพี่ทองคุณขวัญชนก อาจารย์แนน
สาวแนน
อาจารย์นุ้ย
สติ๊กเกอร์มาติด
แอนปุ๊
เขาเป็นจิตอาสา
คนนี้ก็ตายครับตายห้องสมุด
ว่าไปเลยพี่นุ้ย
แล้วก็เลขาใหญ่นั่งอยู่ตรงนี้
ให้ผู้ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่มากใหญ่มากเลยนะคะ
ใหญ่มาก
สติ๊กเกอร์อยู่ตรงนั้น
นี่เหรอ
อันนี้ของเคเคเอาไปแล้วมาเอาที่ตรงนี้
ผมแบ่งให้จานใหญ่เล่มหนึ่ง
บรรยากาศดูจะออกรถออกชาติกันนะครับ
อาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่ซื้อยัง
อันนี้เป็นของขวัญปีใหม่น่ารักจะตาย 365 วันเห็นที่ชีวิต
เนี่ยเดี๋ยวไปวันนี้ ไปร้านเนี่ย
นี่ก็เป็นอาคาร ด้านหน้าของมหาวิทยาลัยเลยนะครับกำลังเตรียมหนังสือกัน หนังสือเยอะครับเมื่อกี้พากันไปชมแล้ว
พี่เก๋เขาหายไป หายเขาไม่ว่า คนอื่นมันเป็นผลพลอยได้รู้ไหมเรารู้ว่าหวานแหววกันตลอดอ่ะเป็นกลยุทธ์ของพี่เก๋ พี่กุ้งมานี่สิ
ที่นี่เป็นด้านหน้ามหาวิทยาลัย
ตอนนี้มันไม่มีรถ
นู่นเป็น ประตูครับ
พี่กุ้งมันไม่
ประตูของมหาวิทยาลัย nation
ใช่ไหวนะ
แล้วก็ ด้านนี้นะครับ กำลังถกกันอยู่เรื่องลงเรื่องรถ ออกรถออกชาติ และนี่ก็คืออาคาร นี่เป็นพระพุทธรูปประจำมหาวิทยาลัยครับ และนี่ก็เป็นมูลนิธิ ดร.เทียมโชควัฒนา ก็ขอจบการนำเสนอนะครับ การทำงานของเพื่อนๆนะครับในระหว่างการเตรียม หนังสือไปจำหน่ายในงานรื่นเริงฤดูหนาวและงานของดีนคร lampang
หายไปไหนอะ40 บาทนี้ไม่เซ็นหรือไงเนี่ย นี่ติดด้วย เท่าไหร่ไม่รู้10 บาท
นี่รูปจะติดกล้องพี่เก๋แล้วดูท่านั่งสิสู้
ตอนที่งานแม่หมอ
เป็นธรรมชาติดีครับโอเคครับ สวัสดีครับ
เท่านั้นนะพี่